คุณเคยเห็นแอนิเมชันที่แปลกหรือเปล่า ถ้าคุณยังไม่เห็นอันนี้จะเป็นแอนิเมชันที่แปลกที่สุดแล้ว เริ่ม ผมสงสัยแล้วฮะว่ามันจะเป็นแอนิเมชันแบบไหน การ์ตูนแคส สตีฟ วันนี้สตีฟ นายคือสตีฟใช่ไหม สตีฟ นายจะตัดต้นไม้เหรอ ปกติมากเลยนะ ขอให้ไม่มีอะไรที่มันไม่ปกติ เดี๋ยว ไม่ครับ ในแอนิเมชันนี้มีฟิสิกส์ และตัดต้นไม้ก็ระวังด้วยแล้วกัน single player multiplayer จะเล่นหลายคนเหรอ โอ้ใส่ IP ไปแล้ว แสดงว่าเขามีเพื่อนไว้แล้วที่แบบเอาไว้เล่นหลายคน สตีฟได้เข้ามาในโลก Hello เขียนไว้ว่า สวัสดีสตีฟถ้าคุณอ่านนี้คุณโง่มาก เอาอะไรวะ ฉันนี่แหละโทรเวอร์เอ้ย มันเป็นแฮกเกอร์ปะเนี่ยทุกคน Oh my god คือมันดูเหมือนแฮกเกอร์มากเลยอะ มันเป็น มันเกรียนแน่เลยอะว่างั้นอะเออ โอ้โห สตีฟเพิ่งเล่นเอง นายจะแกล้งขนาดนั้นเลยเหรอ พอออกมาปุ๊บ ไม่ใช่ออกเดี๋ยวพอสตีฟเข้าไปปุ๊บ อ๋อไม่ใช่สตีฟใครวะเนี่ย <gasps> ชา พี่ชากูตาย <laughs> สตีฟ อุ้ย สตีฟได้ของเฉย ฮัลโหล นูบกับสตีฟ โอ้ย สตีฟรู้วิธีการเล่นแล้วเหรอสวัสดีสตีฟ นูบทำอะไรอยู่อ่ะ ข้างหลังเพื่อนมีเพชรอยู่นูบ <gasps> เฮ้ย ดรีม โอ้ไม่นะ โอ้ตายแน่เลยสตีฟ นี่ไงตายแล้ว สตีฟไม่มีทางได้ของหรอก เจฟเหรอ เจฟสีลุง ตัดขนออกมาก็กลายเป็นปกติ เออ มันก็ปกติ ฮัลโหล อเล็กซ์ เฮ้ย เจออเล็กซ์แล้วเหรอ อเล็กซ์ ตัวหลักอีกตัวหนึ่งไง ถ้าใครยังไม่รู้ โอ้ บ้านโคตรสวยเลยอะ สร้างแบบ สร้างนานแน่เลย สวัสดีสตีฟ โอ้โห วัวเต็มเลย ฟาร์มของใครวะเนี่ย เฮ้ย สวัสดี โอ้โห ไม่แปลกหรอกทำไมแหลกถึงแหลก ฟาร์มใหญ่ขนาดนั้น โอ้โห เกมเมอร์คุง เปิดแฮก นั่นไง diamond ไม่มีใครเห็นใช่ไหม เอ้ย ไปเลย ไปเลย ไปขุดเลย เฮ้ย ฮัลโหล ผมไม่เห็นอะไรที่มันจะแปลกอะไรเลยนะ มันก็ดูดีทุกอย่างเลยนะตอนเนี้ย แม้กระทั่งไก่อะ ทุกคนเห็นอะไรไหมเมื่อกี้ นอชคนสร้างเกมคนเก่านี่ คุณยังไม่หายไปเหรอเอ้ยระวังข้างหลังด้วยเมื่อกี้แปลกๆผมว่านอชนี่แปลกๆแฮะ เฮ้ยนี่ไงชาที่แบบถูกระเบิดตุ้มตายอ่ะ ทุกคนไปนอนเร็วเราจะนอน อ้าว อ้าวไม่นอน นอนเพื่อน คนอื่นจะได้ตื่น ไปนอนเถอะขอร้อง ชาบอกไปนอนเถอะ อะไร นอชงง โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โหยังไม่นอนอีก ตื่นเร็ว ฉันเกลียดนาย <laughs> ฉันเหรอ โอ้นูบอีกแล้วครับ อุ้ย ทำไมที่โอ้ยมันขุด obsidian ได้ด้วยเหรอ What ที่ขุดไม้ขุด obsidian ได้ที่ขุดสามารถขุดเพชรได้ด้วย โอ้โห Dinner Bone ถ้าใครยังไม่รู้นะเราเอา name tag ไปใส่ที่สัตว์ ที่มีชื่อว่า Dinner Bone มันจะสลับกันนะ เอ้ย อันนี้มันกฎของ Minecraft เลยห้ามขุดดิ่งไม่งั้นตาย ผมว่าเปิดไฟออกมาเจอ เอ้ย อะไรวะน่ะ มันไม่ใช่ monster เหรอ เกมเมอร์โปร 002001นายโปรจริง ทำได้ด้วย What ทำได้จริงเหรอ ผมว่ามันแปลกๆแล้วแอนิเมชันนี้มันเริ่มที่จะแปลกขึ้นแปลกขึ้นแล้วก็แปลกขึ้นเรื่อยๆเลยอะ ทุกคนดู skeleton นี่ดิ Wither skeleton ใช่ไหม เฮ้ย ฉันมาที่นรกแล้วสตีฟ แล้วทำไมมันมีปุ่มกับอันเนี้ยอย่าบอกนะทำรางรถไฟเหมือนแบบเอาไว้ขี่นั่นไง โคตรเร็ว อ๋อ ตัวนี้สามารถแลกทองได้ Piglin ได้กลิ่นทอง ขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> มันจะขนาดนั้นเลยเหรอแบบทองอ่ะ ให้นอนดีกว่าอย่าทุกคนก็รู้ว่าถ้านอนในนรกมันจะเกิดอะไรขึ้น อย่า อย่าได้ไหม โอ้ไม่นะ โอ้อะไรอะเมื่อกี้ ไม่นะไม่อย่าไปหยุดไปหยุดเขาก่อน อย่าเพิ่งหลับตา อย่าเพิ่งนอน เอ๊ะ นอนได้ด้วยเหรอ มันนอนในนรกได้เลย ผมจำได้ว่ามันนอนแล้วมันจะระเบิดนะ อุ้ยนอนได้ งั้นผมก็ต้องลองไปทำดูแล้วแหละว่าได้
Hello people, today we're going to play some
นั่นแหละไม่ได้
Minecraft. I will grab this
เฮ้ย
glowstone
เฮ้ยนายเบาเบาไมค์หน่อยได้ไหม
block. This remembers me of that old time I was in sauna.
มัน เสียงดังอะ นาย
It was very hot here.
เสียงมัน ดังไปนาย
Oh no,
หยุดหยุด
I falling.
หยุด ใช่ นายตกลาวา
Nether is like sauna.
แล้วเพื่อน คนไม่เห็นใช่ไหม ทองให้หมาทุกคนทองให้หมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ มันก็ไม่น่าเกิดอะไรขึ้นหรอกนะเพราะมันไม่มีอย่างนั้นอ่ะ เอ๊ะนายพูดอะไรอยู่อ่ะ นายคุณเป็ดนายพูดอะไรอยู่อ่ะ และ ถ้าใส่นี้ปุ๊บโอ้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  โอ้ คือผมก็รู้นะที่แบบเราเอาแผ่นซีดีใส่แล้วนกมันจะเต้นอ่ะแต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะเต้นอย่างนั้นนะดิ เอริก
Woke up this morning on the beach.
โอ้ยตื่นมาสดชื่น
Started walking, it's my regular routine.
เราจะ เดินไปข้างหน้าแล้วก็ขุดต้นไม้ ใช่ไหม
I was on the search for some diamonds.
ผมกำลังหาไดมอนด์ อยู่นะ
Let me tell you just what I
ผมมีอะไรบอกคุณนะ
see.
บอกอะไรเหรอ
I saw a castle with a few fields of
โอ้โห โดน ตบ โดนตบ หวัดดีนูบ นูบนายจะขุด bedrock นายจะขุด bedrock กันนะ นูบได้ตกจากโลกไปแล้ว คนนูบทำอะไรก็ได้เหรอมันขุดอะไรก็ได้เลยอะ แม่มดมาแล้ว วันนี้แม่มด นี่นะ โอ้ ไม่นะ ตายสตีฟตาย ไม่ ไปดื่มนมวัว ดื่มแล้ว โอ้ my god ดื่มอย่างนั้นเลยเหรอ โอ้โหวัวตัวแห้งเลยอะ แมวสีดำเฮ้ย ตื่นแล้วแมว นายดรีมเมอร์ไปทำอะไรกับแมวขนาดนั้นน่ะ โกเลมให้ดอกไม้ ฮันแน่ เอ้ยเขามีความรักกันด้วยผมนึกว่าโกเลมจะรักแต่วิลเลเจอร์แต่ไม่ใช่รักผึ้งด้วยเหรอเนี่ย นี่แน่โอ้ยไม่ตาย ถึงแม้สลามจะตายมันก็จะแยกร่างออกมาเรื่อยๆนะ มันก็ไม่มีเหตุผลเท่าไหร่หรอก และถ้าลงไปใน DN ก็จะเจอมังกร ที่ Dream กำลังสู้อยู่ อะไรเนี่ยนี่ผมดูอะไรอยู่เนี่ย โอ้โหทำไมมังกรแปลกๆอ่ะ ชาโอ้ยชาไงทุกคนรู้จักไหม ชาที่โดนระเบิดตอนแรกอ่ะ ตอนนี้ตายไปแล้ว แล้วก็ระเบิดไปแล้ว แล้ว Dream ก็เก็บไปแล้วและ Dream ก็กลับโลก ไปแล้ว ประตูอะไรอีกวะเนี่ยโอ้โหสตีฟ สตีฟอะไรวะเนี่ยสตีฟในโลกปกติแบบจริงๆอะนะ สตีฟนายกลับมาปกติแล้วนะหวังว่าจะไม่มีอะไร เฮ้ยอันนี้มันภาพเดิมเลยนี่หว่า อันนี้มันภาพในต้นคลิปเลยนี่หว่า หยุดเลยฉันคือตำรวจ ขอให้หยุดเดี๋ยวนี้ ออกแม่ง ออก เลย
I saw a castle with a view, fields of bamboo, guy from Kung Fu, a giant screw, a kangaroo,
โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ บาย
some chicken.